สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกตามเคยนะคะ วันนี้ก็อาจจะมาในหัวข้อที่ หลายคนจะคุ้นเคยดี แล้วก็โดยเฉพาะพระวจนะที่จะกล่าวถึง บางคนอาจจะท่องเป็นข้อท่องจำประจำใจได้แล้วนะคะ แต่ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนขอพระเจ้าทรงนำ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ ที่ข้าพระองค์จะกล่าวถ้อยคำของพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะทรงเจิมทรงนำให้ทุกถ้อยคำนั้นเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ไม่เป็นไปตามความปรารถนาของมนุษย์แต่ขอพระองค์ที่จะทรงตรัสผ่านถ้อยคำนี้มาถึงข้าพระองค์ทั้งหลายทั้งที่ผู้พูดและก็ผู้รับฟังรับชมด้วยข้าพระองค์ขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในช่วงเวลาวิกฤตเกี่ยวกับโรคระบาดนี้นะโดยเฉพาะ เชื้อโรคที่ยังไม่มีวัคซีนที่จะขจัดมันได้หรือจะคุมมันได้นะคะแล้วก็เป็นเชื้อโรคที่ฆ่าชีวิตของคนอย่างรวดเร็วด้วยเมื่อเป็นแล้วเมื่อติดแล้วก็ความเป็นความตายก็อยู่ตรงหน้านะคะฉะนั้นวันนี้ดิฉันจึงอยากจะมาพูดถึงเกี่ยวกับความเป็นความตายอีกแล้วนะคะสำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้าที่เป็นคริสเตียนแล้ว ความตายไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะเป็นสิ่งที่ น่า ชื่นชมยินดีสำหรับคนที่คนที่ไปนะคนที่ตายแต่คนที่อยู่อาจจะเสียใจ แต่ก็มาต้องดูอีกทีหนึ่งว่าบางคนอาจจะชื่นชมยินดีบางคนอาจจะรู้สึกเสียใจเศร้าใจและยังไม่อยากจะไปนะคะก่อนสิ่งอื่นใดเราดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ว่าเพราะว่าสำหรับข้าพเจ้านั้น การมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ และการตายก็ได้กำไร นะคะฉะนั้น เราจะมีชีวิตอยู่อย่างไรจึงจะตาย และได้กำไรจากการตายของเรานะคะฉะนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนที่ตายทุกคนที่เชื่อพระเจ้าและตายจะได้กำไรเสมอไปนะคะเมื่อพูดถึงกำไรแล้วก็เราก็พูดถึงเรื่องการลงทุนใช่ไหมคะ เรื่องการค้าขาย เรื่องการคาดผลที่เราจะได้รับจากสิ่งที่เราลงทุนผลที่มากกว่าทุนก็คือเราเรียกว่ากำไรนะคะฉะนั้นการที่เราจะได้กำไรจะต้องมีการลงทุนเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไม่ลงทุนเลย นะคะเราจะเอากำไรที่ไหนนะฉะนั้นในที่นี้พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงการลงทุนเกี่ยวกับทรัพย์สิ่งของเป็นหลักนะคะ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการลงทุนชีวิตหรือการใช้ชีวิตในโลกนี้นะคะ ฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมกาลาเทียได้กล่าวถึงว่า เราหว่านสิ่งใดเราจะได้สิ่งนั้น ฉะนั้นเราหว่านสิ่งใดเราจะได้สิ่งนั้น ทุกคนที่หว่านก็ต้องหวังผลจึงมีภาษิตไทยที่กล่าวไว้ว่าว่าไอหว่านพืชก็ต้องหวังผลใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราต้องการผลลัพธ์ที่ได้รับจากการหว่านของเรา และก็เช่นเดียวกัน การลงทุนก็ต้องหวังกำไร ถ้าเราไม่หวังกำไรเราก็คงไม่ลงทุนเก็บทุนไว้เฉยๆดีกว่า นะคะเผลอๆอาจจะทำให้เราขาดทุนถ้าเราลงทุนผิดที่ ฉะนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการลงทุนชีวิตพระธรรมกาลาเทียได้กล่าวถึงหว่านสิ่งใดจะได้สิ่งนั้น ฉะนั้นกาลาเทียไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับ การหว่านพืชในโลกนี้หรือการทำเกษตรเกษตรกรรมนะคะหรือไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรในโลกนี้ในการ ประกอบอาชีพแต่พระธรรมกาลาเทียได้พูดถึงการหว่านเกี่ยวกับการใช้ชีวิต หว่านสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นสำหรับชีวิตของเราหว่านอะไรคะ การกระทำกับคำพูดไงคะและสิ่งที่เราจ่ายราคาไปนั่นคือการหว่านที่เราใช้ทรัพย์สินของเงินทองเราไปในด้านไหนนั่นก็คือการหว่านด้วยเช่นเดียวกันคำพูดของเราก็เป็นการหว่านการกระทำของเราก็เป็นการหว่านฉะนั้นทุกสิ่งที่เราหว่านออกไปนั่นน่ะ เป็นไปไม่ได้เลยที่หลายครั้งเนี่ยเราเราหว่านออกไปโดยไม่คิด ตรงกันข้ามกับเกษตรกรเวลาเขาจะหว่านอะไรเขาต้องหาพันธุ์พืชที่ดีแล้วก็หาจังหวะเวลาที่ดีฤดูกาลที่ดีช่วงเวลาที่มันจะเกิดผลสูงสุดแต่ตรงกันข้ามกับ ชีวิตของเราหลายครั้งการที่เราหว่านเราไม่คิดเลยแล้วก็หว่านสเปะสปะ บางครั้งก็หว่านทั้งสิ่งที่ดีและก็สิ่งที่ไม่ดี แต่ คาดหวังและคาดว่าจะได้รับผลดีเป็นไปไม่ได้นะคะฉะนั้นหว่านสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นบางครั้งเราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ดูชีวิตของเราผลที่เกิดในชีวิตของเราดีๆว่า มันเกิดมาจากสาเหตุอะไร ไม่ใช่ไม่คิดใคร่ครวญก็โทษคนนู้นคนนี้ โทษชะตากรรม โทษสถานการณ์ ไม่มีใครจะโทษก็ไปโทษพระเจ้า อันนั้นเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าคนพาลนะคะ ฉะนั้นแต่คนที่มีสติปัญญาจะรู้จักใคร่ครวญว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่มาที่ไปมันมาจากไหนผลมันมาจากอะไร ส่วนมากก็เป็นผลจากสิ่งที่เราหว่านนะคะ เอาละกลับเข้าสู่พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ที่ว่า สำหรับข้าพเจ้าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เป็นคำตอบชัดเจน การตายของเราจะได้กำไรก็ต่อเมื่อเรามีชีวิตอยู่เพื่อ พระคริสต์ การตายของเราจะได้กำไรที่เรากำลังเดินทางไปรับกำไรจากผลการใช้ชีวิตในโลกนี้ก็คือการมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ ไม่ใช่ว่าเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ทุ่มเททั้งชีวิตกับเงินทองสร้างฐานะในโลกนี้สร้างบ้านซื้อรถแล้วก็สร้างชื่อเสียงนะขยายอาณาเขตของเราการครอบครองของเราออกไปทั้งชีวิตทุ่มกับโลกนี้พอจะตายแล้วบอกว่า เราจะได้กำไร กำไรในที่นี้คือกำไรชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณนะคะกำไรในแผ่นดินของพระเจ้า ฉะนั้น อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าการมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์จึงจะได้กำไร การมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ อยู่แบบไหนคะอยู่อย่างไรนะบางทีเราก็คิดว่าทุกวันนี้เราอยู่เพื่อพระคริสต์นะชีวิตรับใช้พระองค์นะร้องเป็นเพลงไปเลยนะคะอยู่เพื่อพระคริสต์ชีวิตรับใช้พระองค์แล้วก็ร้องไปจริงๆแล้วหลายครั้งเราหลอกลวงตัวเราเองในพระวจนะของพระเจ้าที่อาจารย์เปาโลได้พูดถึงตัวท่านเองว่าท่านมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์นั้นท่านใช้ชีวิตอย่างไร กาลาเทียบทที่สองข้อยี่สิบได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้วข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้าสิ่งแรกเลยอาจารย์เปาโลบอกว่าท่านตายกับตัวเองท่านถูกตรึงกับตัวเองอะไรคะถูกตรึง เนื้อหนังไงคะเนื้อหนัง ต้องถูกตรึงที่กางเขน การที่จะใช้ชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์นั้นเริ่มจุดเริ่มต้น ต้องตายต่อตัวเองนะคะชีวิตฝ่ายเนื้อหนังถูกตรึงไว้กับพระคริสต์ความปรารถนาราคะโกธาทั้งหลายสิ่งที่เป็นเนื้อหนังทั้งหลายนั้นได้ตายไปจากชีวิตของท่านและท่านได้กล่าวไว้ว่าท่านพยายามทุกวิถีทางที่จะสู้สู้อะไรคะ อาจารย์เปาโลไม่ได้สู้กับศัตรูไม่ได้สู้กับใครแต่ท่านสู้กับเนื้อหนังท่านเองท่านบอกว่าท่านจำเป็นที่จะต้องทุบตีเนื้อหนังของท่าน จนกว่ามันจะอยู่หมัด เอาให้มันอยู่หมัดเอาให้มันยอมจำนนเอาให้มันยอมอยู่ภายใต้การควบคุมของเราให้ได้ ไม่ให้มันลุกขึ้นมาที่จะทำลายงานของพระเจ้า เนื้อหนังก็คือความปรารถนาในโลกนี้ความอยากได้อยากมีความโลภความบาปทั้งหลายนะสิ่งที่สร้างความยุ่งยากวุ่นวายให้กับชีวิตของเราตลอดทั้งงานของพระเจ้าทั้งสิ้นฉะนั้นสิ่งแรกอาจารย์เปาโลบอกว่า ท่านตายต่อตัวเองประการที่สองคือชีวิตที่อยู่เพื่อพระคริสต์ อยู่อย่างไรคะ มัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบเก้า ยี่สิบหลายคนท่องได้เป็นคำสั่งของพระเยซูคริสต์ที่บอกว่าเหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค สองสิ่งเองที่อาจารย์เปาโลทำในชีวิตของท่านนะคะ สองสิ่งเองคืออะไรคะ ประกาศนำคนมาถึงความรอดและก็สอนเขาให้เติบโตขึ้นด้วยพระวจนะของพระองค์สองสิ่งเองอาจารย์เปาโลไปที่ไหนประกาศพอมีคนรับเชื่อก็รวมตัวคนแล้วก็สอนเขาสอนพระวจนะเขาสอนสอนสอนมีบางในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมกิจการสอนจนดึกจนดื่นจนถึงเวลานอนแล้วก็ยังสอนอยู่จนมีคนหนึ่งง่วงเหงาหาวนอนแล้วก็หลับ ตกตึกไป ตาย อาจารย์เปาโลก็ต้องไปวางมือให้ฟื้นขึ้นมาจากความตาย อาจารย์เปาโลรับใช้พระเจ้าทำงานทั้งกลางวันกลางคืนไม่ได้หยุดหย่อน ชีวิตทั้งหมดอุทิศและทุ่มเทไปในงานของพระเจ้าเพื่อตอบสนองพระประสงค์ของพระองค์ทำตามพระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์ที่ได้สั่งไว้อย่างบริบูรณ์อย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถสติปัญญาทั้งร่างกายจิตใจและวิญญาณทุ่มไปหมดกับงานรับใช้พระเจ้า นี่คือชีวิตของท่านที่อยู่เพื่อพระเจ้าอย่างแท้จริง ต่อมาไม่เพียงแต่ท่าน ได้ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าตอบสนองพระมหาบัญชาอย่างสัตย์ซื่ออย่างเอาจริงเอาจังอย่างกระตือรือร้นอย่างเอาเป็นเอาตายนะคะ ในสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดยังได้ พูดถึงสิ่งที่ท่านต้องเผชิญกับการใช้ชีวิตในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า อาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงว่าจริงๆแล้วท่านก็ไม่ได้ต่างจากอัครสาวกคนอื่น นะคะ บางที ท่านยังดีกว่าซะอีกเพราะอะไร เพราะ ท่านรับ ความทุกข์การทนทุกข์เพื่อพระคริสต์มากกว่าอัครสาวกคนอื่นๆนะคะ ฉะนั้นอาจารย์เปาโลจึงบรรยายถึงสิ่งที่ท่านเผชิญในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าไว้ในสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดบอกว่า ข้าพเจ้าติดคุกมากกว่าเขานั่นคือมากกว่าอัครสาวกคนอื่นๆนะคะข้าพเจ้าถูกโบยตีเกินขนาดนะคะข้าพเจ้าหวิดตายบ่อยๆ พวกยูเดียเฆี่ยนข้าพเจ้าห้าครั้งครั้งละสามสิบเก้าที เขาตีข้าพเจ้าด้วย ตะบองสามครั้ง เขาเอาก้อนหินขว้างข้าพเจ้าครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าเผชิญภัยเรือแตกสามครั้ง ข้าพเจ้าลอยอยู่ในทะเลวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ข้าพเจ้าต้องเดินทางบ่อยๆเผชิญภัยอันน่ากลัวในแม่น้ำ เผชิญโจรภัยเผชิญกับภัยชนชาติของข้าพเจ้าเองเผชิญภัยจากคนต่างชาติเผชิญภัยในนครเผชิญภัยในป่าเผชิญภัยในทะเลเผชิญภัยจากพี่น้องทรยศต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยและยากลำบากต้องอดหลับอดนอนบ่อยๆต้องหิวและกระหาย ต้องอดข้าวบ่อยๆต้องทนหนาวและเปลือยกาย นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลเผชิญในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดิฉันเฝ้าเดี่ยวเกี่ยวกับจดหมายฝากของอาจารย์เปาโล เมื่อมีโอกาสเฝ้าเดี่ยวใคร่ครวญถึงสิ่งที่อาจารย์เปาโลเผชิญและสิ่งที่อาจารย์เปาโลรับใช้พระเจ้า หลายครั้งเมื่อเราเจอปัญหาในการรับใช้พระเจ้าในปัจจุบันเรารู้สึกท้อรู้สึกหมดกำลัง แต่เมื่อมาอ่านเกี่ยวกับสิ่งที่อาจารย์เปาโลเผชิญรู้สึกละอายมากค่ะละอายจริงๆว่าเราไม่ได้เท่ากับผงธุลีไม่เท่าขี้เล็บของอาจารย์เปาโลเลยนะคะและยังมีอะไรอีกมากมายที่อาจารย์เปาโลเผชิญ คือ กล่าวโดยทั่วไปก็คือสิ่งที่ท่านเผชิญสาเหตุมาจากการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าทั้งสิ้นไม่ใช่เพราะท่านทำผิดนะแต่เพราะท่านรับใช้พระเจ้าที่ไป ฝืนกฎของบ้านเมืองหรือบางทีไม่ถูกใจของคนยิวก็ถูกข่มเหงนะคะ นี่คืออต่อมา ใน สองทิโมธีบทที่สี่ข้อหกถึงข้อแปด ก็ได้กล่าวถึงวาระสุดท้ายในชีวิตของท่านท่านกล่าวไว้ว่า เพราะข้าพเจ้ากำลังจะตกเป็นเครื่องบูชาอยู่แล้ว ถึงเวลาที่ข้าพเจ้าจะจากไป ข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลังข้าพเจ้าได้แข่งขันจนที่สุด ข้าพเจ้าได้รับ ได้รักษาความเชื่อไว้แล้วต่อแต่นี้ไปมงกุฎแห่งความชอบธรรมก็จะเป็นของข้าพเจ้าซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พิพากษาอันชอบธรรมจะทรงประทานเป็นรางวัลแก่ข้าพเจ้าวันนั้นและไม่ใช่แก่ข้าพเจ้าผู้เดียวเท่านั้นแต่จะทรงประทานแก่คนทั้งปวง ที่ยินดีในการเสด็จ มาของพระองค์ ในสองทิโมธีก็ได้กล่าวถึงวาระสุดท้ายของท่านก็จะถูกประหารชีวิต เพราะท่านประกาศ พระวจนะของพระเจ้า เพราะท่านประกาศถึงความรอดที่ผ่านทางพระเยซูคริสต์ บั้นปลายชีวิตของท่านก็คือ ตาย เพราะข่าวประเสริฐ ตายเพราะงานรับใช้อยู่ไม่ได้ตายเพราะผลพวงที่ตัวเองทำ คนส่วนมากจะตาย เพราะผลพวงที่ตัวเองทำเช่นเราใช้ชีวิตไม่ถูกต้องไม่ได้ดูแลสุขภาพร่างกายเราตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บที่เนื่องมาจากการใช้ชีวิตไม่ถูกต้องของเราหลายคนตายก็เพราะประมาทในการใช้พาหนะในโลกนี้บางทีเพราะความประมาทของคนอื่นหลายคนก็ อาจจะตายด้วยสาเหตุการทะเลาะเบาะแว้งหรือการทำผิดทำบาปนะส่วนส่วนมากคนส่วนมากจะตายเพราะเขาทำไม่ถูกต้องต่อร่างกายต่อการใช้ชีวิตของเขาแต่อาจารย์เปาโลพูดได้เต็มปากว่าท่านจะได้รับมงกุฎแห่งความชอบธรรมเพราะท่านได้รักษาความเชื่อไว้จนวินาทีสุดท้ายชีวิตของท่าน และท่าทีของท่านต่อสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ ท่านไม่ได้บ่น ในพระธรรมฟิลิปปีบอกว่าท่านไม่ได้บ่นถึงความทุกข์ยากลำบากของท่านเลย ตรงกันข้ามท่านกลับหนุนน้ำใจให้คนอื่นที่อยู่นอกคุกว่าจงชื่นชมยินดีในพระเจ้าฉะนั้นอาจารย์เปาโลมีท่าทีที่ถูกต้องต่อการใช้ชีวิตที่ผ่านมาท่านไม่เคยบ่นในสิ่งที่ท่านรับผลที่ท่านปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ความทุกข์ยากลำบากความเจ็บปวด รวดร้าวทั้งร่างกายทั้งจิตใจ บางครั้งก็ถูกผู้เชื่อต่อต้านนินทาว่าร้ายท่านปฏิเสธท่าน ท่านเจ็บปวดหัวใจ แต่ ท่านไม่เคยบ่นว่าพระเจ้า ตรงกันข้ามท่านรู้สึกชื่นชมยินดีที่ได้มีส่วนร่วมทุกข์กับองค์พระเยซูคริสต์ ท่านจึงกล่าวไว้ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าการทนทุกข์ของพระองค์ที่เหลือนั้นท่าน จะรับ เข้าร่วมกับการทนทุกข์ของพระองค์ นี่คือการใช้ชีวิต เพื่อพระคริสต์ นี่คือการอยู่เพื่อพระคริสต์ ตายก็เพื่อพระคริสต์ ทำทุกอย่างก็เพื่อพระคริสต์ เอเมน ได้กำไรแน่นอนในแผ่นดินสวรรค์ ได้กำไรแน่นอนในแผ่นดินของพระเจ้า เพราะท่านไม่ได้ลงทุนอะไรในโลกนี้เลย ท่านลงทุนและจ่ายราคาในงานรับใช้ทั้งสิ้น ท่านอยู่ในโลกนี้อย่างยากลำบาก อย่างทุกข์แสนเข็ญ อย่างอดอดอยากอยากนะ บางตอนท่านได้กล่าวไว้ว่าบางทีท่านเปลือยกาย บางครั้งก็ต้องหนาวเหน็บ เพราะในตะวันออกกลางเวลามันหนาวมันก็หนาวจริงๆนะคะ เพราะว่าดิฉันเคยไป อียิปต์ครั้งหนึ่ง กลางคืนเนี่ย ถ้าไป แถบภูเขาเนี่ย สี่ห้า องศา พอตกกลางวัน ยี่สิบ กว่าองศา โอ้โห ตรงกันข้ามเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้น ท่านต้องเผชิญกับความหนาวเหน็บความร้อนต่างๆเหล่านั้น ท่านไม่เคยบ่น ท่านอดอยาก ท่านไม่เคยบ่น ท่านไม่มีรายได้ ท่านไม่มีเงินเดือน คือพูดง่ายๆ แต่นอกจากของถวายจาก ผู้เชื่อ และท่านก็ต้องเย็บเต็นท์ในการที่จะ ดูแลค่าใช้จ่ายของตัวเอง ท่านไม่เป็นภาระกับใคร นั่นคือชีวิตของอาจารย์เปาโลที่ท่านพูดได้เต็มปากว่าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร สำหรับเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ ที่เราเรียกตัวเราเองว่าเราเป็นสาวกของพระองค์ เราใช้ชีวิตของเราอย่างไรคะ วันเวลาของเรา กำลังของเรา สติปัญญาของเรา ร่างกายของเรา เราได้ใช้และทุ่มเทไปในงานของพระเจ้า เราได้ลงทุนในแผ่นดินสวรรค์หรือเปล่า หรือว่าเรามีแต่หมกมุ่น ใส่ใจแต่ฝ่ายร่างกายฝ่ายโลกนี้ มัวแต่สร้าง ฐานะ มีแต่สร้างชื่อเสียง สร้างความมั่นคงในโลกนี้ที่เราอยู่ชั่วครู่ชั่วยาม แล้วก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปเราจะบอกว่า เราจะได้กำไรแล้ว เปล่าค่ะ คุณลงทุนไว้ในโลกนี้ ตายไปคุณก็ตัวเปล่า เหมือนกับโยบบอก มาตัวล่อนจ้อนก็ต้อง ไปแบบตัวล่อนจ้อน เพราะถ้าเราลงทุนในโลกนี้ เราอาจจะมีทรัพย์สินของเงินทองมีฐานะในโลกนี้ มีชื่อเสียงในโลกนี้ ถ้าคุณไม่ได้ประกอบการดี ไม่ได้มีส่วนในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า ไม่ได้มีส่วนในงานของพระเจ้าอย่างเต็มที่เต็มกำลัง บางคนให้แค่เศษเสี้ยว เศษเสี้ยวของทรัพย์สินของ เศษเสี้ยวของสติปัญญา เศษเสี้ยวของเวลา เศษเสี้ยวของความสามารถ คนที่ลงทุนแบบนี้จะได้กำไรไหมคะ ก็คิดเอาเองก็แล้วกันนะคะว่าเราใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างไร เราไม่สามารถพูดได้เหมือนอาจารย์เปาโล ถ้าเราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบอาจารย์เปาโล เราละอายที่จะพูดเช่นนั้น แต่ ถึงกระนั้นก็ตาม ถ้าเรารู้ว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้น ยังมีเวลาเหลือ เวลาที่เหลืออยู่ เราหันกลับมาเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า ที่จะลงทุนยังไม่สายที่จะลงทุนในชีวิตที่เหลืออยู่ในแผ่นดินของพระเจ้า อย่างน้อยก็จะได้กำไรมากหรือน้อยก็แล้วแต่พระองค์ถ้าเรายอมที่จะลงทุนใช้ชีวิตที่เหลือ เพื่อพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริง และตามแบบที่อาจารย์เปาโลได้ทำ ตายต่อตัวเอง ตอบสนองพระมหาบัญชา และก็ชีวิตนี้ อยู่เพื่อพระองค์ เพื่อพระราชกิจของพระองค์ แม้ได้รับการข่มเหง แม้ได้รับการต่อต้าน แม้มีปัญหา แต่จะชื่นชมยินดีและขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอ และ ใช้ชีวิตอย่างโลกนี้อย่างมีสติปัญญา และเพื่อพระองค์อย่างแท้จริง และชีวิตเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะคะ ที่เราจะมีโอกาสใคร่ครวญถึงพระวจนะของพระเจ้า ตอนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ เรายังมีโอกาสที่จะแก้ตัวใหม่ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ